ซั่วขนมจีนใส่ผักกันจองกัน เดี๋ยวลวกก่อน น้ำเดือดแล้ว ลวกเลย แบบพอมันสีเขียวๆ สดๆ นุ่มๆ อ่ะ ลองดู ใช้ได้แล้วไหมอ่ะ ทุกคน ได้แล้วเนาะ เอาเถอะ เดี๋ยวไปเอาออกน้ำออกกัน มาค่ะ ครกแม่ครัวพร้อมแล้ว พริกจ้ะ กระเทียม ใส่กระเทียมหัวเดียวพอ ไปเลย เสร็จแล้วก็มะเขือ ใส่ไปเลยค่ะ หลายๆ ลูก ตามด้วยมะละกอเลยค่ะ อันนี้สับเองนะ ใส่ให้หมดกะละมังเลย เดี๋ยวเราจะใส่ขนมจีนด้วย มาแล้ว โขลกเลยจ้ะ อ๋อ ลืม อูมามิเรา เฮ้ย ชูรสหมด แซบนัวหมดทำไงเนี่ย ขูดแก้วเลย ตำก่อนเด้อจ้ะ โห กลิ่นมาแล้วอะ ตามด้วยปลาร้าเลย ไม่เยอะ ไม่เยอะ มะนาวจ้า ใส่ลงไปโลด นี่ พระเอก ผักกันจอง ใส่ไปเลย ขนมจีนจ้า ขนมจีน โอ้โห เต็มครกแล้วอะ ไป โคเลโคเลก่อนเด้อ โอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือไม้เป็นพัลวันไปหมดเลย ตำซั่ว ว้าว ไปแล้ว ตำซั่วใส่ใบกันจอง ใส่ขนมจีน เออ ไป มาชิมกัน ตำซั่วใส่ใบกันจอง ใส่ขนมจีน ฝีมือเราเอง เด็ดมาก อันนี้กระถินอ่อน ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้า ลวกใบกันจองนานไปหน่อยอ่ะ มันเละอ่ะ มันแบบเละเหี่ยวหมดเลย แต่ก็อร่อยเหมือนเดิม มะเขือพวง ปิดกันอย่างนั้นแหละ ใบกระถินอะ ยอดกระถินอ่อนอะ เคี้ยวมันมากเลย ชอบกินแบบเนี้ย อ่อนๆ แบบเนี้ย แบบเป็นเม็ดอะ ขี้เกียจแกะ <laughs> เป็นกันปะ ไม่ได้ติดไมค์อะ ถ้าเสียงไม่ได้ยินขอโทษนะคะ อร่อย เฮ้ย ต้นหอม ซื้อมากินกับป่นปลาทูเมื่อวาน เดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปให้ดูนะ ชอบ มีผักอยู่แค่สามอย่าง ผักตู้เย็นไม่มีละ หมด อ้อมผักกันจอง แล้วอิ่ม เติมขนมจีนได้นะ ชอบกินส้มตำกับอะไรกันมั่ง แบบเวลาใส่ เวลาตำเข้าไปอะ คือเราอะ อันเนี้ยคือครั้งแรกของการตำใส่ใบกันจอง ครั้งแรกก็จะแบบนะ ลองผิดลองถูก แต่ตำมาหลายรอบแล้ว แต่อาจจะดูทุลักทุเลหน่อย <laughs> เราไม่ค่อยใส่ พวกอะไรอะมะเขือ ถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจอะ แต่ถ้าแบบเอามากินแอมอย่างเงี้ยกินได้ แล้วก็ใส่ง่ายๆพริกกระเทียมปลาร้ามะละกอถ้าไม่มีอะไรเลยนะ มะนาว แล้วปรุงรส แค่นี้ อร่อยแล้ว อร่อยมาก ชอบกินต้นหอมกันไหม เอามันม้วนๆหน่อยจ้ะ ตำเองแซ่บเอง เคี้ยวโดนพริก มะเขือพวงกิน เมื่อก่อนไม่กล้ากินดิบนะ แต่กินดิบอร่อยอยู่นะ มันดีอ่ะ เคี้ยวใบกระถินแบบ มันมาก เพลินมาก เผ็ดอยู่เด้อใส่พริก5 เม็ด ใครชอบกินรสอะไร ส้มตำเราไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากค่ะ ชอบกินแบบนัวๆ ถ้าเจอปลาร้าอร่อยๆ คือแบบ แทบไม่ต้องใส่ผงชูรสเลย ฝนตกมา 2 วันแล้ว เนี่ย เพิ่งฟ้าเพิ่งจะเปิดนิดๆ เมื่อคืนตกทั้งคืน ขับรถขับลาระวังด้วยนะคะ สีอาจจะดูจืดๆ นะ แต่รสชาติแซ่บอยู่ อร่อยมาก อุ้ย 7 นาทีแล้ว อร่อยอะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำเรื่องกินเลย ก็ฝากแม่ๆ พี่ๆ พ่อๆ นะคะ ฝากคลิปด้วยนะ ฝากช่องด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพามากินของอร่อยๆ กินง่ายๆ รับซื้อของเก่าก็มา เนี่ย ชอบเก็บผักใส่กล่องแบบเนี้ย คือแม่ทำอ่ะ ก็เลยทำตามมั่ง แล้วแบบมันเก็บแล้วมันสดดีอ่ะ เออ ใครลองไปทำนะ หรือว่ารู้กันหมดแล้ว ปกติเราจะใส่แบบใส่ถุง ใช่ไหม ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็น อันเนี้ยพอล้างแบบเรียบร้อยแบบ แล้วก็เก็บใส่กล่องอ่ะ เอ้ย มันก็ไม่เหี่ยวนะ โอเคเลย ขออภัยในเสียงซูดนะ โอเคทุกคน 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะ เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ขอบคุณนะคะทุกคน ฝากแบบฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะ เพิ่งเป็นคลิปแรกในการกินอาหารของเรา <laughs> แต่ว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวมาทำอาหารให้กินมาอีกนะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ